ภรรยาบอกว่าเห็นตีนปุ๊บคิดถึงหน้าสามีปั๊บเลย
<laughs>
อันนี้ซื้อมาแบ่งกับคุณยาย
อืม
จะบอกว่าขนมจีนเท้าไก่มันก็ดูสุภาพไป
ต้องเป็นขนมจีนตีนไก่
ใช่
แบบเห็นปุ๊บนึกถึงเต้ยปั๊บเลยอ่ะ
ข้นๆเลยนะ อันนี้ร้านประจำ
อืม
ข้นๆเลยดูดิ
ดูสิโอ้โห
บางวันมีแมลงวันด้วยนะ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> มีแมงวันด้วย
บางวันเขาแถมไง
แถม
แบบเอ้ยเอาใส่ปลาไปเยอะแล้วแถมสัตว์ปีกไปสักตัวไหม
<laughs>
แมลงวัน
แมลงวัน
ก็โชคดีที่ไม่ใช่แมลงสาบ
<laughs>
<laughs> ราดลงไปเลยนี่
อืม
กินแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใคร
และนี่ เรามี
ท็อปปิ้งเยอะเหลือเกิน
ขา
ค่าอะไร
นกกระไทย
ไข่นกกระทา
ใส่ขาเข้าไป อันนี้กินได้ตามชอบเลยนะ
<laughs> อืม
ที่บ้านซื้อมาเยอะมาก ถ้าเจอแมลงวันในนี้ไม่ต้องตกใจนะ
ไม่ต้องใจเป็นเรื่องปกติ
ผมเลี้ยงไว้เอง
<laughs> เพาะพันธุ์
อุ่นร้อนๆ
อือหือ
อันนี้ซื้อแบ่งยายตักกินกันเรียบร้อย คนละถ้วยคนละถ้วย ยายบอกว่า โอ้ถ้ามาซักวันนี้ไม่เหลือให้แล้วเด้อ
บ่นไง
อร่อยไงร้านประจำของเรา
อ่า
เส้นนี่นุ่ม
อืมแล้วดูตีน อืม สดจ้ะ
ใส่ปลาร้านิด
อืมอันนี้เขาเรียกว่าน้ำยาป่าป่ะ
ๆ ไม่รู้จะใส่ตีน พอเจอตีนปุ๊บก็ใช่เลยอ่ะ
ใช่เลยที่สำหรับเตยใช่เลย มันเหมาะกับเตยมาก
ดูเครื่องเคือง
เครื่องเคียง <laughs> ดี
นี่ขนาดซื้อเขายังอร่อยขนาดนี้ ถ้าทำเองแล้วโหย
ใช่ ทำไม
กินไม่ได้
<laughs> อยากลองทำมั่งนะ
อย่า
ทำไมอ่ะ
อันนี้เขาใส่ปลาร้าด้วยนะ
ก็ใช่ใส่ปลาร้าไง
อุ้ยฟังใช้ปลาร้าไม่เป็น
ทำไม
ขนาดน้ำปลามีน้ำอย่างเดียวฟังยังใช้ไม่เป็นเลย แล้วปลาร้ามันมีทั้งเนื้อมีทั้งน้ำมีทั้งความข้น ดูแล้วศึกษาเยอะ
<laughs>
ก็ชาร์จแบตเต็ม 100% ก็น่าจะหมดไปกับการดู Google ไปแล้ว 80% กว่าจะได้ทำนะ
ดูถูกว่ะ ดี
ตีนยังเปื่อยอ่ะเป็นไรว่าโดนน้ำเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ละ
เออไม่ใช่ตีนแล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่ละ หลุดเลยว่ะ
อะไรหลุด
ไม่ใช่
เออ
ตีนไก่มันหลุดเออ
อ๋อเปื่อย หลุดเลยว่ะก็งง
อืมดูดิ ดูสีสัน ไง
กินง่าย
กินง่าย โอ้ยหลุดหลุด
เป็นผู้ชายกินง่ายๆ
อืม
โหเนี่ยแล้วถ้าไปเจอแบบนี้ใน
แล้วดูดิมันข้นๆเลยอะแบบมันอะมัน
ถ้า
เห็นแล้วนึกถึง
ไปเจอแบบนี้ในงานบวชงานแต่งนะ
ทำไม
แอลกอฮอล์และสุราผมไม่แตะเลย
ไม่จริงหรอก
แอลกอฮอล์สุราไม่แตะเลย
ไม่แตะเลย แล้วทำอะไร
เอาหลอดดูดครับ
<laughs>
เอาหลอดดูด มือไม่แตะเลย เก่งล่ะ
เก่ง อื้อหือสด เมนูวันนี้ฟางขอบรายเพราะฟางไม่กินตรีน เป็นคนไม่ชอบกินตรีน
ไข่ดี
เฮ้ยพริก
พริกขั่วหนึ่งไหมครับ
พริก ดูตรีนนะคะ กินเยอะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แมงลักเหรอ
ๆใช่เหรอ
ใช่ป่ะแมงลัก
อืม
อร่อยเลยร้านประจำ
ดูพอมีเครื่องเคียงหลายอย่าง
ถั่วงอก
ถั่วงอกแล้วก็อะไรนะ
ผักดอง
ผักดอง
กะหล่ำปี ซอย
อืม ไงล่ะ ใส่ใจไหม
ถ้าไม่มีเวลาทำทานนะ หาซื้อ ร้านประจำที่ตัวเองชอบอะ แล้วซื้อ ไข่เป็ดมาต้มหรืออะไรเพิ่มเป็นท็อปปิ้งไป
อืม
อร่อยเลย
อร่อยเลย
จริงๆ
อร่อยไปเลย อืม กลืนน้ำลาย
แซ่บหลาย จริงจังไปมั้ยเนี่ย
จริงจังมากอะ
เข้ากันอ่ะ
เข้ากันเข้ากันกับไข่ไข่อะไรนะ
กับ ไข่นกทาข่านกกระไทย
ข่านกกระไทย <laughs> เดี๋ยววันหลังฟังทำให้กิน
ไม่ต้อง ทอดไข่ดาวยังไม่คล่องเลย
บุ <laughs>
ไปเรียบร้อย